สวัสดีค่ะ นางไหมพยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำ random อีกเช่นเคยนะคะ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า คนอีโก้สูง เออ สรุปแล้วเขาไม่ได้แสดงออกอะไรให้เราได้รับรู้ให้คุณได้รับรู้เลยนะ คนอีโก้สูงคนเนี้ยเขารู้สึกอย่างไรนะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วเขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ แล้วเราจะทำยังไงดีเนี่ยกับความที่เป็นอีโก้สูงของเขาเนี่ย อยากชัดเจนเหลือเกินอะไรแบบนี้นะ เราจะมาดูความรู้สึกของคนอีโก้สูงกัน คนอีโก้สูงคนคนนี้นะคะเขาใช่เลยเจ็ดไม้เท้าเนี่ยนะเจ็ด of Wands นะโอ้โห Seven of Wands น่ะเป็นคนอีโก้สูงมากมายนี่ ปิดกงปิดกั้นความรู้สึกอู้ย Nine of Pentacles เก้าเหรียญมาสมทบอีก คือเป็นคนเป็นโลกส่วนตัวสูงค่อนข้างมากเลย เป็นคนโลกส่วนตัวสูงมากๆ คนอีโก้สูงมากๆนะคะ แต่เป็นคนดูดีนะ เป็นคนดูดี friendly นะ Nine of Pentacles นะคะ แต่ก็เป็นคนอีโก้สูงไม่เอ่อคล้ายๆกับว่าก็คุยได้อะไรได้ แต่ว่าก็ไม่ได้แสดงความรู้สึกทั้งหมด โดยเฉพาะคุณนี่นี่นี่หกดาบนะ โดยเฉพาะกับคุณ อุ้ยเขารักนะ เอ้ย มีสองถ้วยออกมา อู้ The Sun เขารักคุณค่ะ ยังไงเขาก็ชอบคุณ ถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบ ยังไงเขาก็ชอบคุณ แต่เขาอีโก้สูงไง อีโก้สูงไง เออ แสดงออกไม่เป็นอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณดีลกันแล้วเนี่ยเขารักคุณอย่างแน่นอน แต่เขาก็ทำเป็นเฉยๆอะไรแบบนี้ เออ รักแบบเฉยๆ อีโก้สูง อีโก้แรงอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าสถานการณ์ move on กันไปแล้วคุณ เขายังคิดถึงคุณอยู่ อืม แต่ก็นั่นแหละนะ เนื่องจากเขาเป็น โอ้โห The Hermit ออกมาอีก อีโก้สูง อีโก้แรงเงียบ ไม่แสดงความรู้สึก The Hermit ออกมา นะ รักนะ แต่ไม่แสดงความรู้สึกส่องแอบมอง แอบส่อง แอบมอง ทำเป็นไม่พูดไม่จาอะไรเงี้ย ถามก็ไม่พูดอะไรอย่างนี้นะ ไม่บอกความรู้สึก แต่เขารักคุณอย่างแน่นอนนะ เขารักคุณอย่างแน่นอน นี่คือความรู้สึกของเขา แล้วยังไงต่อนะอ้าวแล้วจะยังไงต่อล่ะ คนอีโก้สูงอีโก้แรง แล้วจะมาชัดเจนอะไรกับเราได้ไหมเนี่ย อะไรยังไงเนี่ยดูซิอู้ The Lovers Nine of Swords สามดาบ สามดาบออกมาอู้สิบดาบมาประกบห้าดาบมาอีก สิบไม้เท้าคุณคะคุณขารัก แต่ไม่แสดงออกและไม่ action อะไร ไม่พัฒนาความสัมพันธ์อะไรทั้งนั้น อุ้ยอะไรแบบนี้เนี่ยหืมดูสิ รอเวลาเครียด เพราะว่าเขาต้องมีภาระหน้าที่นะเขาคนนี้ของคุณมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำ อย่างเช่นอะอะถ้าเกิดเขามีครอบครัวอะไรเงี้ยเขาก็ต้องดูแลครอบครัวทำงานหาเงินนู่นนี่นั่นมีรายจ่ายเยอะมีอะไรเยอะ แต่ถ้าเขาโสดไม่มีครอบครัวนะคะเขาก็อาจจะมีคนใต้อานัตคอยดูแลลูกน้องบริวารการงานนู่นนี่นั่นลูกค้าลูกขายเดินทางอะไรติดต่ออะไรเงี้ยอุ้ยวุ่นวายยุ่งไปหมดเขาก็เลยไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเขาโฟกัสแต่เรื่องของการงาน การเงินการหางานหาเงินชอบคุณก็ชอบแหละอะส่องกันดูแหละรักแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ถึงเวลายังไม่พร้อมที่จะ action กับคุณในเรื่องของความรัก ก็ไปไปมามานะ ไปไปมามาณที่นี้คือรักรักเลิกเลิก off off on on เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวอะไรไม่ชัดเจนนั่นเองคุณก็เลยรู้สึกหงุดหงิดรำคาญหัวใจจังเลยอุ้ยอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย แต่ก็มีความผูกพันกันอยู่ดี ก็ยังเห็นกันอยู่ยังคิดถึงกันอยู่ มีความผูกพันกันมากเลยนะคะ แล้วเขาก็ผูกพันกับคุณก็เลยดึงรั้งกันไว้นั่นเองนะคะ ก็ยังไปไหนไม่รอดอ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะเออเออเออ <laughs> คุณนั่นแหละ ไปไหนไม่รอดจากเขาหรอกคุณก็รอคอยเขาต่อไปเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นเขาก็ทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ไปนะคะสำหรับคนอีโก้สูงอีโก้แรงนั่นเองก็คือยัง move on จากกันไม่ได้รักๆเลิกๆ off off on on นะเดินหน้าสามก้าวถอยหลังสองก้าวอะไรประมาณนี้ ทีนี้มาดูฟังใจเขาค่ะ ฟังใจคนอีโก้สูงอีโก้แรงคนนี้หน่อยสิอืมว่าในใจเขาตอนนี้นะ คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวขอสับให้ละเอียดหน่อย ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ คนอีโก้สูงอีโก้แรงคนนี้ โอ้โห น้ำเต็มแก้วไม่พูดไม่อะไรไม่บอกความรู้สึกมาเลยเฉยๆนิ่งๆนะ แต่เขาก็รักคุณนะ แคร์ความรู้สึกคุณอยู่ส่องคุณตลอดนั่นแหละ ห่วงใยอยู่ห่างนะ เออ อยากกอดอยากอะไรแต่ว่าก็น่ะเนี่ยเหมือนกับว่า ก็อยู่ในที่ตัวเองได้ อืม รักก็คือรักไม่ต้องมาแสดงออกอะไรมาก คือหมายถึงว่าเขาอะไม่ชอบแสดงออกอะไรมาก อืม ก็อยากกอดอยากอยู่ใกล้รักแหละ แต่ตอนนี้เขามีเรื่องเครียดเรื่องการเงินการงาน เรื่องปัญหาหลาย ๆ อย่าง แต่เขาก็ยังรักคิดถึงคุณนี่ไงอีโก้สูงอีโก้แรงออกมาแล้วเชยังไม่ตายนะ ตอนนี้เขามีปัญหาอยู่มากก็เลยยังไม่สามารถ take action ในเรื่องของความรักกับคุณได้นั่นเองนะจ๊ะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ คนอีโก้สูงอีโก้แรงคนนี้นะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณนะจ๊ะ สับเลยสับเลยชับชับชับสับเลยสับเลยชับชับชับ อ่ะเขาบอกว่า we will be together again ก็คือเดี๋ยวเราก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเราก็กลับมาดีกัน เดี๋ยวเราก็กลับมาโอเคอะโอเค ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันนั่นเอง หมายถึงว่าเขาอะก็ไม่ได้แบบร้อนใจอะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาอะไรเงี้ย อืม I am so attracted to you นะ ฉันน่ารักเธอ ถึงยังไงฉันก็รักเธอแล้วก็หลงเสน่ห์เธอคนเดียวนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะ I will what I will I will wait for a sign from you ฉันก็รอสังเกตเธออยู่ ฉันก็รอดูเอ่อรอดูสารรอดู sign รอดูสัญญาณจากเธออยู่ว่าเธอจะยังไง ฉันก็รอ ฉันก็ดูดูอยู่เงียบๆอะไรประมาณนี้นะ You were the best thing in my life นะคะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับฉันนั่นแหละ ไม่ต้องใจร้อนไปอะไรแบบนี้นะ โอ้ I wonder if you are happy with her นะ ฉันก็สงสัยเหลือเกิน เธอก็มีความสุขได้อะฉันเข้าไปส่องเธอนะ เธอก็ยังมีความสุขได้อะโดยที่ไม่มีฉันอะเอออ่า sometimes I stay awake thinking about you นะ ฉันก็คิดถึงเธอเหมือนกัน ฉันก็คิดถึงเธอ ทุกเวลานั่นแหละ โดยไม่ไม่ยอมหลับยอมนอนเลย ฉันก็คิดถึงเธออยู่ The timing just was right for us นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เพราะว่าฉันก็มีทั้งหน้าที่การงานหน้าที่อะไรหลายๆอย่างที่ต้องจัดการอยู่ ยังไม่ไม่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะต้องมา take action ในเรื่องของความรักนะ เขาบอกแบบนี้นะ It's time It's time for me to heal นะมันเป็นเวลาที่ฉันจะต้องเยียวยาตัวฉันเองนะ โอ้ประมาณนี้นะเขาฝากมาบอกแบบนี้นะคะ ก็จบไปใน random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซีซีซี.